ช่างเอซื้ออะไรมาอีกละ ขยันซื้อจริงซื้ออะไรเนี่ย กล่องอะไรเนี่ย
ซื้อเขาเรียกว่าเก้าอี้แคมปิ้ง
เก้าอี้แคมปิ้ง
นี่เก้าอี้แคมปิ้ง
ทำไมมันเล็กจัง
Black Dog
เออแต่ว่าโหกระเป๋าให้มาน่ารักดีนะ
Black Dog อันนี้เหมาะสำหรับแคมปิ้งพกพาจริงๆนะนี่ผมไม่ดูนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มาดูใกล้ๆอุ้ยกระเป๋าน่ารัก
ใช่
เขาจะเป็นอันนี้เป็นเบาะนะ
อ๋อยังไงต่อ เป็นเบาะ
อันนี้เป็นเบาะนะ
โอ้เบาะผ้าอุ้ยผ้านี้ดี
แล้วเนี่ยแล้วมาดูขานี่ดูขา
อือฮะ
ผมไม่เคยซื้อแบบนี้มาก่อนนะ
อู้อะไรวะ
คุณดูว่าผมจะประกอบเป็นหรือเปล่า ผมก็ประกอบมั่วๆไป
เอาเสียบเข้าอย่างนั้นง่ายๆเลยเหรอ
นี่เสียบเข้าอย่างนี้
เอาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยมับมับ
เอา หืม
มับ น่าจะเสร็จแล้วนี่ครับ
เอาเหรอ
นี่แหละแค่นี้แหละ
เอา
นี่เสร็จแล้วง่ายไหม
ง่ายแล้วผ้าล่ะ
ง่ายมาก ผ้าแล้วก็ใส่เข้าไป
ใส่ไง
ผมก็ไม่เคยใส่นะผมก็จะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
เก้าอี้แคมปิ้งอ๋อ
นี่ นี่มาดูข้างหลังข้างหลังนี่คุณดู
ไหน
มันจะมีรู
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ก็สวมเข้าไปเลยใช่ไหม
สวมเข้าไปอย่างนี้มับเข้าให้
อ๋อก็ทุกมุมเลย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะมีให้ทุกมุมเลย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ง่ายดิ
ง่ายแล้วมันเป็นเหมาะสำหรับเป็นเก้าอี้แคมปิ้งเลยเพราะมันชื่อมันแคมปิ้งอยู่แล้ว
เออ เอาไป แคมปิ้งโอ้โหเอาไปเที่ยวหนาวนี่เนาะ
อันนี้ ใช่
โอ้โห
เดี๋ยว
พกพาใส่หลังรถไป
อันนี้ใส่ไงวะเนี่ยทำไมมันดูตึงๆวะใส่ถูกหรือเปล่าโอ้ยใส่ผิด
ก็น่าจะถูกกันแหละ
ไม่ถูก
เอาคุณใส่ยังไง
มันกลับหัวต้องใส่อย่างนี้
เอา
อย่างนี้
เกือบหัวทิ่มแล้วไหมล่ะ
โอ้เสียชื่อสายช่างหมดเลย เนี่ย นี่ประกอบเก้าอี้เอ้ยเป็นไง
Black Dog โอ้สวยเนาะ เท่ดีนะนั่งชิลๆไปเที่ยวไปแคมปิ้งใส่หลังรถไป
โอ้ชื่อมันก็เก้าอี้แคมปิ้งไง
เออ
เล่นนิดนึง ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก เข้ายังไงอันนี้เข้าข้างหลังหรือเข้าอ๋อ
ข้างหลังไง
มา
อ่ะ
ต้องดึงออกก่อนหรือเปล่า
มันจะตึงหน่อยอันสุดท้ายอ่ะ
ดึงออกนิดหนึ่งดิ
อ๋อ
เอานี้มาใส่ดิ
อืม จะได้ไหม
ลองดูอ่ะอันนี้ได้ละ
โอเคฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวฝั่งสูงทีนี้
อ่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นี้ก่อน
อ่า
นี่อันนี้หักออกใส่อย่างนี้ไม่ต้องใส่อย่างนี้ดิ นี่
อ๋อ
เฮ้ยได้แล้ว
เอ้ยน่ารักดีอ่ะเอ้ยเอาไปเที่ยวด้วยนะเนี่ยเอออย่าลืมใส่รถไปเที่ยวด้วยนะ
แน่นอน ไหนลองดูดิ
เป็นไงอุ้ย
ผมหนักประมาณ80นะ
รู้สึกว่ามันนั่งสบายนะมันรับสรีระแล้วดีนะ
เก้าอี้แคมปิ้งนะ
อืม
มีพนักพิงเตี้ยๆเหมาะสำหรับการนั่งนะ
เออ โอ้
ไม่เหมาะสำหรับการนอนนะตัวนี้
นอนไม่ได้หรอกแหม
นอนไม่ได้
นั่งนั่งรับลมชิวๆเนาะ
ก็
เออ
เป็นไง
เออดูดีอ่ะ
สะดวกไหมสะดวกไหม
สะดวกสะดวก
สะดวกสบายเนาะ เข้าท่าเข้าท่าแล้วก็ พับเก็บง่ายด้วยเนาะ
ใช่
ใครอยากได้ก็เดี๋ยวลงพิกัดให้ที่ตะกร้านะนี่ Black Dog จ้าเก้าอี้แคมปิ้ง